สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับ เรามาเริ่มต้นเกี่ยวกับข้อมูลในการเทรดทองคำนะครับ ประจำวันนี้วันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับข้อมูลทองคำประจำวันนี้เราเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำนะครับ เอส พี ดี อาร์ นะครับ ปัจจุบันถือครองทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตันนะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนะครับ ก็ เมื่อคืนนี้ดอลลาร์ลง เอ่อ ไม่ใช่ดอลลาร์ลงแรงสิ ดาวโจนส์ลงแรงนะครับ แต่ตัว Dollar Index นะครับ rebound ครับ ก็ส่งผลให้ทองคำมีการย่อลงเล็กน้อยนะครับ ตัว Dollar Index Dollar Index ก็ส่งผลกับทองครับ Dollar Index ขึ้นทองก็ย่อครับ หลังนี้มาเริ่มต้นดูทองคำกันก่อนนะ เราดูทองคำนะครับ เริ่มต้นจากทองคำใน Time Frame Day อ่าเดี๋ยวผมขยายเห็นไหมครับ ทองคำ Time Frame Day เส้นเหลืองๆนี่เป็นกรอบในการเล่นเล่นเล่นสั้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจ เราดูแค่ trend line ที่ตีไว้สีเขียวเนี่ย Time Frame Day ก็ยังคงเป็น up trend นะครับเนี่ยซูมเข้าซูมออกเห็นไหมครับ โอเค ยังเป็น up trend เหมือนเดิม โซนเมื่อวานที่ใครเข้าไป buy โซนสัก เอ่อโซนนะครับ ตรงเส้นโซนเนี้ยสามสิบ ยี่สิบห้าเนี่ยตรงนี้ได้ตังค์แล้วครับ ถ้าเล่นรอบนะครับ พอ take profit ยิ้มหวานกันไป คราวนี้เราก็มาดูข้อมูลประกอบที่มีผลกับตัวทองคำนะครับ เริ่มต้นจากตัว Dollar Index จากตัว Dollar Index เห็นไหมครับ ภาพใหญ่เนี่ยภาพวันเนี่ยยังเป็นขาลงนะครับ แต่เริ่มมีการ rebound นะครับ ลงไปทำราคา ที่ต่ำสุดนะครับ ลงไปทำยอดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นมายืนเหนือ เก้าสิบสองจุดห้า ได้นะครับ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ด ครับ เราก็ต้องมาดูว่าจะจะ rebound ทะลุตรง trend line ขาลงเส้นนี้ไหมกลับมายืน หรือจะออกด้านข้างนะครับ คราวนี้ต่อไปเราก็มาดูผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีนะครับ เหมือนเดิมครับ กราฟรายวันออกข้างไม่ลง ยังไม่ทะลุข้างล่างนะครับที่ ศูนย์จุดสี่เก้า แล้วก็ยังไม่กลับไปเล่นบนกรอบบน หรือทะลุขึ้นไปยืนเหนือ ศูนย์จุดเก้าหก ได้นะครับ ตรงนี้ก็เลยยังส่งผลให้ทองคำก็ ก็ยัง ยังเป็นภาพรวมเนี่ยเป็นเป็น up อยู่นะครับ แต่ว่า หนึ่งชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนี่ยออกข้างนะครับ สวิงขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้ครับ คราวนี้ต่อไปเรามาดู สำหรับผู้เล่นเนี่ยที่จะเล่น Day Trade นะครับ สิ่งที่น่าสนใจประจำวันนี้เรามาเริ่มต้นจาก ปฏิทินเศรษฐกิจกัน ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเก่าข่าวแรงเลยวันนี้นะครับ เริ่มต้นจาก การจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ เดือนสิงหาคาดการไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผม แล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยเราคาดเขาคาดการไว้ที่ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็ข่าวแรงทั้งคู่เลย ก็ต้องรอดูว่าทุ่มครึ่งจะมีผลกับทองคำไหมจาก Dollar Index ไหม ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ คราวนี้เรามาดูกรอบนะครับสำหรับผู้เล่นระยะสั้นนะครับ ผู้เล่นระยะสั้น แบบตีหัวเข้าบ้านเล่นสั้นเล่นเร็วว่ากันไปนะครับ อ่านี่ครับซูมดู เป็นสำหรับกรอบนะครับ อ่าผมขยายดูก่อน กรอบวันนี้สำหรับผู้เล่นฝั่ง buy นะครับ ผมมองว่าโซนสัก ยี่สิบ หนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับ buy ได้ แล้วถ้าหากหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ไปผมยอม stop loss ครับ ผมไม่เข้าไป buy ซ้ำนะครับ ก็ถือว่าผิดทางก็ยอมครับ แล้วก็เป้าในการทำกำไรฝั่ง buy เนี่ย ผมไม่ถือออเดอร์ค้างนะครับ วันนี้ถ้ากลับมาโซนสัก สี่สิบ สี่สิบห้าเนี่ย ผมทำกำไรผมแยกย้ายเลย แล้วก็ต้องรอดูว่า Non-Farm จะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดกรอบมันสวิงได้ไกลกว่านั้น ฝั่ง buy ก็อาจจะไป take profit ถึงโซนนี้ได้เลยนะครับ สัก หนึ่งเก้าเนี่ยครับ ยอดนี้เดี๋ยวเลยไปไหนสัก หนึ่งเก้าสี่แปด หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ครับ อันนี้อันนี้การ take profit ฝั่ง buy นะครับ คราวนี้มาดูผู้เล่นฝั่ง sell กันบ้าง ผู้เล่นฝั่ง sell นะครับ ผมคิดว่าผู้เล่นฝั่ง sell เนี่ยควรจะเข้า sell โซนประมาณสัก หนึ่งเก้าสี่ห้า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ แล้วถ้าเกิดทะลุ หนึ่งเก้าห้าห้า ไปเนี่ยต้องยอม stop loss ครับ ส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง sell เนี่ยเอาแค่ตาม trend line นะครับ สั้นๆ จบในรอบวันเลยที่ประมาณสัก หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสามสอง take profit ฝั่ง sell นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูข่าวครับว่า Non-Farm เป็นยังไง มีผลกับทองคำยังไงบ้างนะครับ สำหรับเมื่อคืนเนี่ยมีคนสงสัยว่าตัวดาวโจนส์เนี่ยลงหนักเลยแต่ทำไม ทองคำ เอ่อมีขึ้นแล้วก็มีลงได้ทำไมแบบดาวโจนส์ไม่ลงทองไม่ขึ้นแรงๆทำไมทองกลับย่อ ปัจจัยที่ควรพิจารณานะครับตัวดาวโจนส์เนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหลักๆที่ผมจะดูเนี่ยผมจะดูตัว Dollar Index ครับเนี่ยให้ผมให้ดูเห็นไหมครับ Dollar Index Dollar Index มันมันขึ้นนะครับเมื่อคืน เห็นไหมครับเนี่ยโซนน่าจะโซนประมาณนี้แหละมันขึ้นมายืนแล้วก็ย่ำแล้วมันก็ดีดต่อครับเนี่ยช่วงจังหวะเนี่ยครับทำให้ทองคำย่อตัวครับ ทองคำมีการย่อตัวต้องดูตัว Dollar Index ประกอบนะครับให้น้ำหนักมันกับมันนิดนึงส่วนดาวโจนส์เนี่ยผมก็ดูแค่ประกอบนะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามรับชมกันมาหลายวันแล้วนะครับก็ถ้าเทรดตามจังหวะกรอบ วาง Money Management ดีๆคำนวณ Risk Reward คุ้มค่ากับการวาง Position นะครับผมคิดว่า ก็น่าจะพอได้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ่อแล้วก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ยังไงเสาร์อาทิตย์นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับพอร์ตฟ้าปิดกำไร ไปพักผ่อนเติมพลังกันแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาสู้กันใหม่นะครับ สวัสดีครับ